สวัสดีครับ เดี๋ยวมื้อนี้มาบุกบ้านอาร์มสเลอปี้ครับผม
สวัสดีครับผม
แจ็คกีซานเฮ็ดหยังเกาะเมนูหยังเกาะกันไก่
กันไก่เมื่อยแล้วมื้อนี้
มาแต่ไปแห่พอดีเอาอยู่ใส่ไก่
เอาคือบอกไก่มาเถอะ
โอ้ยยังมาขับไปเดียวไว้ได้แจ็คไป
อย่าเด้อ
บ่มีล่ะ
เอา
จะลงให้ได้ไหม
ไก่
มันเร็วเลยดิ
คือบ่เห็นไก่
ตายแล้ว
ว่าได้นั่งเบิ่งไก่ไก่เฮีย
นี่มือซอยครับนุกเกอร์ซอยยิก
ใช่ไปตำครับผมเอาแมงหวัดกันมาแล้วครับ
เดี๋ยวมันไอได้เพื่อน
ๆแซ่บๆเลยเหมือน
อันนี้เริ่ม
เอาเข้มข้นเข้มข้นครับพอดีไอ้อามเพิ่นสร้างบ้านใหม่ครับ
ครับผม
สาบแล้วเบิดแล้วบ่
นั่นก็แล้วเหลืออยู่
เขาเอิ้นว่าต่อเติมต่อเติม
เหลืออยู่สามน้ำต่อเติมครับผม
เอาโค้งครับเปิ้นครับเอาโค้งเอาอย่าง
นี่ฮะมือสับ
มีดตรงนี้ไอ้เอิ้นมากเลยเธอเบิ่งด้วย
เครื่องมันเอาใส่เขา
ครับจังหน่อยว่าประมาณจะ2 ชั่วโมงบ้างเลย
เอาให้จังบัดนี่
บ่แล้วง่ายดอกเรากำลังแต่งหน้าทาครีมเด้อ
เบิ่งนุกเกอร์ซอยหยิกๆท่ามาสับไก่ครับ เห็นบ่บุนี่
เอาโครงลงมา
เอ้ยลงไปแต่งไหมนี่
บ่เขาอยู่ดอก
มาเข้า
ส้มตำไก่
โอ้โอปางเลยเนาะไก่นี่มันแซ่บว่ะ
อบไปแล้วเดือนหนึ่งกับไอ้น้องตัวได้การเนี้ยไก่พ่นโอ้ฟังมันดิเนื้อมันดิแบบมันได้การ
ไก่บ้านโนบ่เขา
แม่นไก่บ้านต้องต้มเหมือนกันเนาะ
นี่ไก่ซุปนี่สิมีอายุอยู่ประมาณ40กว่ามื้อครับจะมาเสียบซ้ำเป็นน้ำแข็งมันโอ้ยเย็นๆเย็นเคียง
ย่าง อย่าเพิ่งไหลหั่นแล้วก็จังไปตำมานี่เอาโคกมากัน
ตุนนะจะเฮ็ดจังไดวะตุนมันโตมันสีขวดๆมันสิแซ่บไก่เน้น
ใส่พริกสดเหรอ
ๆบ่ล่ะโอ้เหมือนอะไรเลย
ได้อันนั้นมาบ่ไอ้พริกแกง
เปิ้นเอาจักครึ่งนึงก็ได้ไหมเอาไปเฮ็ดทำไมรถเอาพริกไทยก็ซื้อมาเนี่ย
พริกไทยอยู่ไส
พริกไทยกับมัน
ใส่ขวดเดียว
อย่าปล่อยมีดใส่กันนะเดี๋ยวดีวะ
บ่ถือกหรอกย่างน้ำก็ได้ตัว
ย่างเลยเดี๋ยวแต่หมักย่างแซ่บ
กันแต่เออ
วิกกี้เอาไหมตาม
ไอ้เนี่ย
แล้วมันเห็นไหม
เอาพริกไทยมาใส่ก่อนสิบ่เหลือ
ปากกาบ่มีเฮ็ดหยัง
บ่ได้ใช้บ่ใช้ ซอยขากระนุก ตำนี่ใช่ครับ เติมปอกจักหน่อย
โอ้ยเย็นมือ จักโลน
โลกว่าเหยียบ2 โล
แค่บัตรร้อยหนึ่ง
ก็เดี๋ยว
ไก่ซีพีจังซี่ล่ะ
เบิ่ง
ตามมาเบิ่งพวกหมูกระทะอิ่มไว้แล้วโตไปหอยไว้ที่ไหน
เบิ่งเนื้อเอิกมันครับ เอิกบักไง
เออแม่นแม่น
มึงจะคาบกินเนี่ยหมามันไว้ พวกนี้ยังไงเก็บเอาหมดเลย
อื้อหือ โอ้ยเย็นมือเย็นมือ
ใช่ห้อง
อืมอันตรายครับ เฮ้ยเย็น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 
เนี่ยอะไรกับบริษัทดิตะโค้งมันเลย
อืมมันไปย่าง
ตัวละร้อย นี่นะ
ก็ซ้ำนี่แล้วตัวบ่ฮู้จักเดียว
พันกับพ่อหมื่น
อืมเนื้อมันเลยผัดกะเพราตัดตะโคงมัน
ขึ้นมาทำอะไรเนี่ย เฮ็ดเมนูใหม่
เขียงเฮามัน
ลาบไปได้ละ
ลาบไก่
ลูกช่วยหน่อยครับ
ไปเลย
เครื่องกับพ่อเลยนี่ หน่อยปะนี่
เออใช่ อืม
ท่านกับลง โอ้ เต็มแล้วนี่
ใช่หมดเลย
เดี๋ยวได้เลย ไม่ไงเลย
นี่
เขียงเฮาไหมมันคือหันดี
เชฟแจ็คครับมื้อนี้ปรุงเองได้มื้อนี้
ไม่รู้อ่ะ
เมนูมันบานๆนะยังไง ภาษา
เอาลงใส่ต่ำน้ำกันเลยเด้อ เอาลงขวด อันนั้นแข็งเลย
เสียวมีดได้กันเล็กหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยว
เข้าปะเริ่ม พอแล้วเนาะ
อ่ะว่าไง
เรื่องอยู่เลยย่าง
อันนี้ย่างเลย เอา
เอาข้าห้องไปต่ำแล้วเหรอ
ทำอะไรอ่ะ
อันนี้สำแหละย่างเลยครับนี่
ต่ำมาเลยแล้ว
เนื้อเน้นๆ
ยังก็
เนื้อเน้นๆ
อู้ใครใครยังดีเหมือนกัน
หอมดี
ตั้ม
ครับ
กินเนี่ยที่ตัวเป็นได้ป่ะจ๊ะ
อยากได้ไปปลูกลูกค้าเงี้ยกัน
เนี่ยคุณเรียนอะไร
ใครไงบ่ หอมห่วยข้าบ่ มีแต่คนอยากได้หายากอยู่
นี่ครับย่างไก่ หลายเมนูครับไก่สุด ตามอยากกินเมนูเลย
เบิดแล้วตี
ขอเมนูใดก็ได้ที่เร็วๆตอนนี้มากๆเลย จริง
อ๋อใส่หลายจริง
เป็นอย่างไร
ย่างแล้ว ใส่ถ้วยนี่ หนังมันนี่เขาไอ้แดงไหนเขา
จุได้บ่
ได้ตัว
เฮ็ดเจียวมาเจียว จะ
อย่าว่าทำไม
กินไก่ดิบ
เนื้อไก่นะเว้ย
จุตับเนี่ย
มื้อหน้ากูบ่มาเล่นน้ำเลย
อ๋อเป็น ไก่ย่าง
แซ่บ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 
ไก่ก้อน
ทำไมเขาเสียบปลั๊กไหม
กระทะอยู่ข้างหลังตัวนกลงมา แม่น
เครื่องบ่พอว่ะ ข่าตะไคร้บ่มี
เอาอีกเลย
กระเทียม กระเทียมบ่มีบ่
ยังนี้ อยู่ตรงที่กันละ
ปีกมันนี่ย่าง
หาปลั๊กไฟมา
หนังมันก็ย่าง เว้ย หนังมันใส่ฝุ่นแล้วเนาะ คือพอแล้ว หนังมัน
เสียบสิหนังมันอ่ะไม่ใส่นี่
ยังไม่ได้พูด
มันคือบ่ติดเนาะ
มาเบิ่งครับ
ยัง
นี่อยากจะซาดปรุงรส ตีลงไป
อ๋อก็หัวสิดวกพูดสิแสบปวด
ตัวเครื่องอยากหน่อยยุ่น
เครื่องหน่อยพูดยังวะ
ครบหมดเลย
ลูกกับปลั๊กนั่งลูกปลั๊กข้างนอกไม่ได้ใส่บอก
นะครับเมนูย่าง
ถอดมา
เดี๋ยวออกไปซื้อไปบ้านเดี๋ยวจะเอาน้ำแข็งมานำ
เดี๋ยว พริกไทยเอาใบมะกรูดอยู่เงี้ยหนูมันเอาเบิดตัวนี้
เออว่ากูลืมใส่ใบมะกรูด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่ง
แล้วเมื่อเอาเครื่องครบกันยังไงก็ได้
เดี๋ยวกูเมียเอาเครื่องกันแป๊บนึง เอามาเป็น
นี่ครับ เบิ่งมือย่างเขาครับนุกเกอร์เป็นผู้ย่างไก่ให้ครับ
พอไฟแห้งก่อนเดี๋ยวมันสูงๆนิดหน่อยเอาอิฐบล็อกมาใส่
มาเสร็จแล้วครับผม
หวาน
กันไก่ฝีมือแจ็คกี้ซานครับผม
ไปซ่อนนี่มั้ยนกไปซ่อนนี่มั้ย
บอกเลยว่า
น้ำลายเฮีย
สุดยอด รสชาตินี่
น้ำลายเฮียเลยว่ะ เดี๋ยวให้แจ็คกี้ซานชิม ไปชิมน้ำก่อน
ซดน้ำผุนแล้ว
หวานแฮมความ
มักหวานกันอยู่
นี่
นี่ครับอาร์มสเลปปี้
แตมกันได้
กินหวานครับอีหลีครับ
กินมัน
แม่น
ชอบเพื่อนอยู่
แต่ว่าแจ็คไม่จริงใจให้กี่วันกว่านี้
ไปกันได้
น้อยขนาดบ่ท่านใส่น้ำตาลนี่
หน้ากินข้าวแล้วครับหน้า
อันท่านใส่น้ำตาลบ
นี่ครับโอ้กล่อ่งบ่เห็นครับ
พอเครื่องซ้อน
เอามาเนี่ย
ลืมเบิงลืมเบิง
จงไว้ไอ้หน้าเรา มันจงไว้อยู่ครับหน้า
เนื้อไก่ก็นุ่ม แน่
สำหรับเอิ้นหวานบ่ทำนี่
บ่
โอ้โหสำหรับผมหวานมาก
บ่หวานแสดงว่ากินหวาน
ไม่ว่าปรุงก๋วยเตี๋ยวทีละ3ซ้อนพุ่นแหล้ว
อืม
เป็นไง
แซ่บครับหวานไปก่อนอามเนาะอีหลี
เดี๋ยวเขาจะมีเมนูปิ้งไก่จ้ะครับอยู่ทางพุ่น
เขามา จกใช้อันเดี๋ยว เดี๋ยว
เออว่ะ
คือขึ้นสูงไงเอิ้น
จกใช้ ใบตองนี่
เอิ้น
นุกเกิด
ก็อยู่สูงแท้ ก็อยู่สูงแท้กินไก่
นี่แล้ว
ที่สุกง่ายบอกเลยว่า
นุกเกิดว่าผู้บริหาร
ไว้แล้วแหละไฟมันแห้งผมกับ
ไม่สูงกัน
เออจังก็ออกก็ได้
เอา ไทยศาสตร์ตัวนี้ นี่ครับ
เอาใจจกเอา
คำใหญ่ตอนจะบ่ล้มปากครับคำใหญ่นะ
จกไว้
เฮ็ดใช่ไหม
จกไว้ห่วย
เนื้อคอมันครับ
เอาออกมาฟังพี่
โอ้ไอ้มันห่วยเบิ่งมันเบิ่งมัน
เขาเหนียวเหนียวว่ะ
มันจังได้ไกล
บ่มีคนกินหลายอยู่เฮียนก็บ่กินเขาเสีย
คันเขาไหม้นี่ต้องเฮ็ดพอกิน
แต่มาเอิ้นกับกินหวานนี่กัน
มันอุ่นบ่ได้เขาไหม
แซ่บ แม่นบ่
โคตรเหนียวเลย
กินหวานบ่เอิ้น
มันตาย
หวาน หวานนี่กัน ลูกเกิดบ่กินหวานแต่ว่าลูกเกิดว่าหวานนะครับผม
หวานมาก
แต่ว่าสำหรับอามว่าแซ่บพอดี นี่ครับผม
อืม
บรรยากาศอยู่บ้านอาม
รสชาติแซ่บ
ฉลองปีใหม่อยู่ไสเฮา ได้ลงไปอยู่เบิ่น
เขาจะตำบักพริกได้บ่ฮะ
แนะนำแหน่
สลองอยู่รถ
เอาใส่
รถแห่บ่
เป็นหน่วยใช่ สดซอยเป็นหน่วยใช่
สิบ่ได้น้ำมูละปีนี้
ใส่ลูกโดดอยู่บ่แจ็ค ใส่ลูกโดดอยู่
นี่เป็นซอยใส่นี่อยู่ซอยจังซี่ใส่
หั่นบ่หั่น
หั่นใส่
เขาจำมาที่นี่
บ่ได้ใจนุกเกอร์เลยคันหั่นนี่นุกเกอร์ต้อง เด็ดขาดต้นเลยตัว
ปีใหม่ไปแห่ใส่ก็ทำมือมุ่นบ่
มากูกลางแล้วโอ้นเออ
ฉลองกันบ้าน
แม่แต่ขนาดเจ้าของ อ้าวนั่นบ่ผิด3 4 3ก้อนเข้าดาวแม้ว่ามันปีใหม่เด้
เออน่ะ ตามเย็น
มากูกลาง
บ่เอาคือไปสองหน่วยแล้วไปอีกใช้อีกขั้นหนึ่ง
ท่านมึงอยู่น้องสร้าง
กางเต็นท์นอนอยู่หน้าไปหยัง เอาบรรยากาศ
น้องสั่งผมขอแอมแปรไปนำ
กินเสียเลยแจ็คเอานุกเกอร์เปลี่ยนกัน
ต้องเปลี่ยนกันผมบ่ บ่ตั้งบ่
ตั้งอยู่เอิ้น ตั้งกล้อง
บ่ตั้งถ่ายเอา
<laughs> ถ่ายกับหัวความแม่กล้อง
น้องมีลูกโดดน้ำเดียวมันสิแซ่บ
ยังไม่เอากันเลยตัวหลายแต่คือเต็มทุ่งเนี่ย
นี่เด็กต้นนึง เดี๋ยวเลย
มันขาดลูกนะ
เอาอยู่บ่
บ่ อันนี้ยังส่วนนี่ มึงอยู่ห้องอาบ
ปลากระป๋องปลากระป๋อง
ครับลุงกินข้าวครับลุงเฮ็ดไก่กินครับ ลุงมาถึง แล้วยังไม่กินครับลุง เอาแม่ ขอบคุณครับ นี่นะต้องหมกพริกแล้วรุ่นนี้
ข้าวน้ำลูกน้ำหลาน
ครับผม
เดี๋ยวอัน
อยู่หลังบ้านครับผม
อันนี้เอาไว้พ่อเพิ่นกินก่อนก็ได้
ที่ดูแลบ้านมาตลอดครับผม
คือเมียคือจืด
เดี๋ยวชิมก่อน
วางบนวางไฟไป
เรียบคือสุก
ว่ามันเอาลง
สุกเลยเอิ้นสีแดงจังซั่น
บ่เป็นหยังครับเอาบ่นี้
ผมมากินดิบแล้วครับแต่ว่าสิชิมมึงมือนี่มันเป็นยังไง <laughs> มากินดิบแล้วกินจุเสมอ ลาบหมูครับขอบคุณลุงอะไรครับ
แซ่บ
เอาบัดนี้
เป็นจู้บ่บัดนี้เอาที่นุกเกอร์บัดนี้
เดี๋ยว
สิว่าบ่เป็นคิ้วเลยเนาะตากล้องก็อยากเคยหามองตั้งมันกล้อง
นี่ครับ
ก้อยหมู
ชิม
เอาเนาะเอาจานมาแบ่งให้เพิ่นไปเพิ่นนะ
ก้อยหมู มันได้นุกเกอร์
บอกเลยว่าก้อยหมูสุดยอด
สุดยอดดีเลย
หนัง
ฝีมือผู้เฒ่าเฮ็ดแซ่บนี่
เหนียวเนาะ
มันหด กีซานมักกินหนัง
กินหนังเดี๋ยว
หนังมันสิเอาเครื่องกับหมูเว้ยมันพร้อมเนาะ
เดี๋ยวห่อนออกมาจากข้างใจเมื่อกี้นี่สิใส่เลยกับบ่แม่นเนี่ย
ที่จริงมันก้อยหมูนี่มันสุกแล้ว แต่ว่าเพิ่นใส่เลือดซื่อ
โอ้ใส่เลือดซื่อๆวัวเนื้อมันก็ดิบอยู่นี่
ๆบ่ดิบบ่ดิบ
ดิบ
กินเบิ่งได้มันยังไง โอ้ยวันดิบบ่ดิบ
เบิ่งครับเบิ่งโอ้ยคักขนาด
แบ่งไป
นุกเกอร์เอา
เนื้อหมู
ทัวร์อยู่หลังบ้านเลยนี่ ผมมีไฟเหมือนกัน
มีหน่วยเดียวบ่เพื่อน
งานมีหน่วยเดียวเคลียร์หนึ่ง
อันนี้ไว้เพิ่น หิวแล้ว
เดี๋ยวรอเบิ่งปิ้งไก่เฮาครับบัดนี้